กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันที่สี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บ้านหนองหล่ม ตำบลสางทอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมมาคิวแรกนะครับ จอบลอยนะครับ จอบลอยคิวแรกนะครับ มาอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจนะครับ จอบลอยนะครับผมมาน่าจะเป็นของสร้างเหลี่ยมหรือไม่โปรดติดตามนะครับ หลังจากไฟล่าสุดลุงหลอดไปเชียร์จอบร้อยบั้งเดียวกลับบ้านเลยนะครับ มื้ออื่นสิเป็นอย่างไรโปรดติดตามนะครับผมมาบั้งที่หนึ่งนะครับในรายการสอราชวงศ์ครับ บั้งที่สองชัยจราจร บั้งที่สามเทพสมพรสี่สอไพศาลห้าซุปยี่สิบสี่ซุปเปอร์นะครับหกอ่างศิลาเจ็ดดวกเป็นดวกแปดแสนสิริเก้าฟิวเจริญ สิบหนุ่มมหาสิบเอ็ดเทพจักรพรรดิสิบสองเจอองสังลุยสิบสามกุ้งเจริญทรัพย์สิบสี่ดาวดวงใหม่สิบห้านครเสียมทองสิบหกเพชรเขยขอนแก่นนะครับสิบเจ็ดเพชรคำเก้านะครับบวกสอสับหมานนะครับสิบแปดทีวากรมาบักจอนสิบเก้าจันดีเบิกฟ้ายี่สิบเจเจฟาร์มยี่สิบเอ็ดสอสวรรค์สร้างยี่สิบสองโป้งนครบาลยี่สิบสามอเฉลิมพลยี่สิบสี่ชัยชนะเบิกฟ้ายี่สิบห้าภูมินาลินสิงห์ฟางสายยี่สิบหกตัวไล่ยะโสธรยี่สิบเจ็ดเสียแจ็คสังลุย บวกหนุ่มเมืองศรีนะครับยี่สิบแปดหนุ่มกทมอ่าวเถียนนะครับตุลาการโดยเรด้าแทนบวกบ่าวดอกคูณนะครับให้ความเป็นธรรมกับพี่กับน้องนะครับค่าเข้าชมสี่ร้อยพอดีนะครับผมยังสี่ร้อยเท่าเดิมนะครับจอดรถหน้าทานฟรีไปตะเศร้านะครับผมอ่าอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนความชอบส่วนตัวนะครับลุงหลอดก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับลุงหลอดมักหก บังหกมัดเดาเลยที่เดียวนะครับ บ่ว่าสิเป็นใช่จราจรบังที่หนึ่งครับบังที่สองเทพสมพรนะครับราคาใดกะบนาซีเอาอยู่นะครับแล้วก็อ่างศิลานะครับผมแล้วก็เจอองสังลุยนะครับ แล้วก็บังที่สี่อเฉลิมพลเอาบังที่ห้าอเฉลิมพลแล้วก็บังที่หกหนุ่มกทมอ่าวเทียนนะครับผมลุงหลอดว่าน่าจะหวานเจี๊ยบนะครับมันบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับ ส่วนหมัดเด็ดร้อยไล่นะครับมีให้พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผมว่าหมัดเด็ดร้อยไล่นะครับผมลุงหลอดมักสอสวรรค์สร้างนะครับนครเสียมทองจันดีเบิกฟ้าอย่างซี่นะครับผมมาเป็นความชอบส่วนตัวนะบอกไว้ก่อนนะครับผมมา อ่ามักก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับเลือสิใส่จอบร้อยก้อนก็ได้นะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ